อ้าว สวัสดีครับผม นี่กับผม อาร์มนะ นี่กับเจ้าคาวาซากิ Z เก้าร้อย นะครับผมคันนี้ คันนี้คาร์บอน ท่วมๆเลย คาร์บอนยันท่อเนี่ย ถ้ามีงบหน่อยก็เนี่ยล้อคาร์บอนแล้วนะหุ้ม Kevlar คันนี้นะครับผมเป็นสีแดงนะครับโครงแดงด้วย limited เหมือนกัน อ่ะเรามาเรื่องของแต่งเลยดีกว่า ได้จากด้านหน้าเลย ครอบหน้าคาร์บอนนะครับผมอันนี้ สวยๆเลย
ค้างคาร์บอน
ล้อเขียวคางคาร์บอน มีการ์ดหม้อน้ำ มีชิวหน้ามา มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ แล้วก็ครอบนี่ชุดนี้คาร์บอนเหมือนกัน ครอบถังคาร์บอน ครอบแข้งคาร์บอน ท่อ คาร์บอน บังโคลนกับบังโซ่คาร์บอน ตูดคาร์บอน คือคันนี้คาร์บอนเต็มๆเลยนะ แล้วก็มี Spoon กันล้มหน้ามา ยางเหลือๆเลย Battlax อาร์ สิบเอ็ด หน้าหลัง เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน นี่นี่หุ้มกุญแจก็คาร์บอน ตอนนี้นะครับ เลขไมล์อยู่สองสี่นะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ผมบอกเลยคันนี้
มันจะชี้ทำไมวะ
คันนี้จูนมานะครับผม รถก็จะเดินแปลกๆหน่อย รถจูนมา อันนี้แรง ผมบอกเลย ก็รถจูนนะครับ เสียงมันก็จะมีดังนิดหน่อย เป็นรถเขาจูนเหมือนกับเขาบอกว่าเขาจูนอะไรมาสักอย่างเนี่ยแหละ รถแรงเลยร้อยได้ได้ร้อยสามสิบตัวมาคันนี้ ก็รายละเอียดเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์นะครับผมสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ราวูน